ถ้าจะให้น้องแอนเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิต
โอ้ยมันยากอ่ะ
คือบ้านอิ่มสุขทำสำเร็จน้องแอนบอกว่ายากกว่าบนเวทีนางงามจักรวาลนะคะสุดยอด
<laughs>
ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เย้ กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจของน้องแอนแอนโทเนียของเรานะคะพร้อมฟังคำตอบนะคะ
พร้อมค่ะ
ไปพบกับอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณปอครับ รวมถึงคุณแอนโทเนียโพซิ้วนะครับ และผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะจริงหรือไม่ที่จะต้องใช้ประตูหน้าบ้านอย่างเดียวไม่ควรใช้ประตูด้านข้างหรือว่าด้านหลังจะผิดหลักฮวงจุ้ยช่วยบอกน้องแอนกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สำหรับคำถามนี้นะครับต้องบอกว่าโดยเฉพาะบ้านใหม่ๆเนี่ยนะครับประตูที่จะเข้าบ้านเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะมีประตูหลักนะครับแล้วก็มีประตูรองเล็กๆสำหรับบางทีเช่นเดียวกันแหละเวลาขับรถมาแล้วอยากจะเข้าบ้านแบบซื้อของเข้าตรงครัวเลยตรงห้องเก็บของเลยอย่างเงี้ยก็จะมีประตูเล็กอีกประตูหนึ่งสำหรับประตูสำรองคราวนี้คำถามคือเมื่อเรามีหลายประตูเราใช้ประตูทั้งสองประตูเนี่ยตลอดระยะเวลาที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมอเท่าๆกันเลยได้ไหมคำตอบคือถ้าหลักชัยภูมิมงคลแล้วเมื่อคุณมีประตูบ้านที่เป็นประตูหลักใหญ่ควรจะใช้เข้าออกสม่ำเสมอมากกว่าประตูเล็กที่เป็นประตูรองประตูรองนั้นนะครับถ้าจำเป็นก็ใช้สำหรับกรณีเฉพาะกิจเฉพาะพิเศษเช่นคุณขนของคุณซื้อของมาต้องการความสะดวกสบายตัดลัดเข้าสู่ห้องนั่งเล่นห้องกินข้าวห้องเก็บของอะไรก็ว่ากันไปอันนั้นก็สามารถใช้ได้แต่ไม่ควรบ่อยดังนั้นนะครับการใช้ประตูเล็กบ่อยๆเนี่ยต้องบอกว่ามันจะไม่ส่งผลดีในเรื่องของการเงินไม่พอนะครับมันจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของคนในบ้านเรื่องของความรักเหมือนกันหลบๆซ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดยเฉพาะชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องระมัดระวังเรื่องนี้แต่ถ้าจะแนะนำตามหลักของความเชื่อเนี่ยก็ต้องบอกว่าประตูใหญ่สำคัญที่สุดครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้คำตอบชัดเจนแล้ว
ใช่ค่ะก็ทีนี้แอนก็จะได้ไปบอกคุณแม่ว่าโอเคคุณแม่ถูกแล้วหรือว่าคุณแม่ผิดก็จะได้แบบไปคุยแล้วก็ไปไปเคลียร์กัน
ไปเคลียร์กัน เพราะว่าเรื่องฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของความเชื่อ
ใช
นะคะแล้วก็คนในบ้านก็ควรจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันไม่งั้นเดี๋ยวเถียงกันทะเลาะกันแต่น้องแอนกับคุณแม่เข้าใจกันอยู่แล้วล่ะนะคะอ่านั่นคือเรื่องของฮวงจุ้ยตอนนี้ได้เวลาเล่นเกมสะท้อนตัวตนแล้วค่ะ
่ เข้าใจกันอยู่แล้วค่ะ อะอะไรนะคะ <laughs> ได้เล่นเกม
ใช่แล้ววันนี้ต้อง
โอเคได้ค่ะ
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
อ่าโอเค
แล้วก็จะรู้เลยว่าอ้าวตัวจริงเป็นแบบนี้นะคะพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ไปกันเลยกับเลือกออกเลือกเข้าอินเอาสร้างสุขค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะสาวแอนโทเนียจ๊ะ ดูท่าจะตื่นเต้นซะเหลือเกินกับการที่จะต้องเล่นเกมสะท้อนตัวตน ซึ่งเกมนี้คุณผู้ชมต้องจับตารอดูเลย เพราะสาวแอนโทเนียรับเต็มปากว่าเกมนี้ ยากกว่าคำถามบนเวทีนางงามซะอีก จะเป็นอะไรนะ ส่งกำลังใจกันมาเยอะๆนะ
เริ่มเลยนะคะเลือกออกก่อนค่ะถ้าจะให้น้องแอนเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากชีวิตจะเลือกอะไรนะคะระหว่างรองเท้าคู่โปรดยกให้คนอื่นเข้าไปเลยค่ะ กับตุ๊กตาเหล่าแคร์แบร์
โอ้ยมันยากอะเพราะว่าแคร์มันเป็นอะไรที่แฟนคลับเราให้เรามา
เข้าใจค่ะแต่ต้องเลือกหนึ่งอย่างตามกติกา
รองเท้าค่ะรองเท้าค่ะรองเท้า
อืมตัดใจเอารองเท้าออกไปเหตุผลคือ
ค่ะ รองเท้าเราซื้อใหม่ได้แต่ว่า Care Bear ที่เราได้มาจากแฟนคลับเรา replace มันไม่ได้เพราะว่า meaning ของมันมันมันเยอะ
เขาคือหนึ่งเดียวในโลกจากหนึ่งแฟนคลับขอ่งเราคนที่รักเรามากๆแฟนค่ลับได้ยินแล้วคงจะแบบโอ้ยิ้มอยู่หน้าจอนะคะน่ารักมากๆค่ะ
ใช ใช ค่ะ <laughs>
เอาละค่ะตอนนี้เลือกเข้านะคะเลือกเข้าแปลว่าได้เข้ามาแล้วถ้าจะให้น้องแอนเลือกรูปปั้นไปตั้งโชว์ในบ้านหรือว่าเอาไว้ไปสร้างพลังบวกให้กับตัวเองน้องแอนจะเลือกอะไรนะคะระหว่างรูปปั้นม้าแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงแคล่วคล่องว่องไวกับ
โอเค
รูปปั้นนกยูงสวยงามสง่าค่ะเลือกอันไหนที่คิดว่ามันจะดีกับเรามากที่สุด ส่งผลต่อ
ขอความหมายของแต่ละอันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
จิตใจ ม้าก็หมายถึงความแข็งแรงแคล่วคล่องว่องไวรวดเร็ว
อือหือ
นกยูงคืองามสง่าสวยสง่า
ไม่ได้ทำให้ง่ายเลย แป๊บนึง <laughs> ยิ่งยากไปอีก
<laughs> ดีใจมาก คือบ้านอิ่มสุขทำสำเร็จน้องแอนบอกว่ายากกว่าบนเวทีนางงามจักรวาลนะคะสุดยอด
<laughs> โอเคเอ่อจะเลือกนกยูงค่ะ
เหตุผลคือ
เพราะว่านกยูงมีความสวยสง่าจากภายในสู่ภายนอกมันจะสร้างความมั่นใจในตัวเราเองซึ่งจะเป็นพลังบวกที่เราจะแบ่งให้คนรอบข้างเรา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอะ in a way มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นนกยูงบวกกับหมาเหมือนกันใช่ไหม
นี่อยากอยากจะให้มีม้ามาบวกแต่ถ้าเลือกได้หนึ่งอย่างก็จะเลือก
<laughs> นกยูงค่ะ
อยู่เพราะเน้นเรื่องของความ
สวยงามความแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอก
โอ้โหลึกล้ำมากๆสมกับเป็นรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลจริงๆเพราะชีวิตเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะปรบมือ
<laughs> ขอบคุณ
สุดยอด พี่ปอถูกใจถูกใจคำตอบของน้องแอนมากๆนะคะเอาล่ะเลยต้องให้รางวัลกันซะหน่อยพาไปห้องครัว
ขอบคุณค่ะ โอเคได้ค่ะ
ไปทำเมนูกินหรูหลักร้อยนะคะกับเมนูที่มีชื่อว่าขนมจีนน้ำเงี้ยวซี่โครงหมูค่ะ
ว้า ยชอบมากทำประจำอยู่แล้วค่ะแอนแอนไม่ใช่แอนนะคะแต่ว่าคุณแม่จะทำ
จริงหรือเปล่า อ๋อจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ชอบมากใช่ค่ะ
น้ำเงี้ยวนะคะ เมนูทางเหนือ
ชอบมากค่ะ
สาวโคราชชอบมากสุดๆไปเลยงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูฝีมือน้องแอนนะคะในช่วงกินหรูหลักร้อยณบ้านอิ่มสุขค่ะ
ใช่ <laughs> เชฟแอนค่ะ
เชฟแอนมาเอง
<laughs>